สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทั่วประเทศนะครับนะสำหรับวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการซ่อมในเรื่องของตัว LCD ซึ่ง บอร์ดหายากนะครับนะซึ่งในบอร์ดที่เราจะเห็นจะเป็นบอร์ดรุ่นสีดำๆนี่นะครับนะ บอร์ดดำในตระกูลนี้ครับนะ ก็ถ้าหาไม่ได้นะวันนี้มีบอร์ดทดแทน และก็สามารถแก้ไขภาพกลับหัวสีเพี้ยน ได้ทุกรูปแบบนะครับนะเป็นบอร์ดลักษณะนี้ครับนะ บอร์ดนี้จะใช้กับรีโมทจีนทั่วไปนะหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ นะ ทีนี้ลักษณะการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนักนะ ก็หลังจากที่เราต่อเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวดูนะดูตัวอย่างครับนะ ก็ผมจะลองให้ดูในเรื่องของการเข้า service mode ครับนะ ดูที่รีโมทครับนะรีโมทก็คือกดปุ่มเมนูครับนะแล้วก็หมายเลข1147ครับนะ เมนู ลองเข้ามาดูครับนะกดเมนูครับนะตามด้วยเลข1147นะกดให้สัมพันธ์กันครับนะ นี่เรากดเข้าไปนะสังเกตดูนะจะมีหัวข้อครับนะก็มีคำว่า AC Calibration นะ White Balance Panel Control System Setting Language Setting นะ Source Setting Non-Linear Hotel Function ครับนะแต่โหมดที่เราจะใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในโหมดของตัว Panel Control นะแล้วลองดูนะเลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ตัว Panel Control ครับนะ จากนั้นก็ปุ่มโอเคครับนะ สังเกตโหมดนี้จะเป็นโหมดเกี่ยวกับเรื่องของภาพนะ สังเกตดูจะเลื่อนโหมด IT โหมดก่อนนะหรือมาที่ตัว LDS port หรือตัว LDS bit นะผมจะลองเลือกตรงLDS bit นะครับนะเลื่อนมาดูนะครับ จากนั้นผมเลื่อนซ้ายขวานะครับเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ซ้ายขวา ให้ทุกคนดูที่สีครับนะ สีมันจะเพี้ยนนะครับลักษณะนี้ซึ่งถ้าเป็นส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะบอกว่าจอเสียนะ แต่ถ้าเราเป็นนายช่างเราก็จะสามารถแก้ไขได้นะโดยเลื่อนกดปุ่มเลื่อนมาที่ตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือ ตำแหน่งบิตสีที่8บิต นะ ทีนี้อีกโหมดหนึ่งอยากให้รู้จักครับนะ เราเรียกว่าโหมด บางทีจะเรียกว่าโหมด mirror ใช่ไหมครับนะ เดี๋ยวดูนะครับนะ ให้มาที่ตำแหน่งคำว่า Other Option ครับนะ เลื่อนมาที่ Other Option นะครับเลื่อนมาดู จากนั้นก็ปุ่มโอเคครับนะ ไล่มาต่างๆโหมด mirror อยู่ตรงนี้ครับนะ ตรงสุดท้ายครับเลื่อนลงมา ผมเลื่อนลงมาครับนะ ให้ทุกคนดู จากนั้นให้ดูที่ภาพครับนะ ผมจะกดปุ่มเคอร์เซอร์ไปที่ซ้ายหรือขวาครับนะ นะครับกดไปซ้ายหรือขวาครับนะ สังเกตดูถ้าภาพมันจะตีลังกาและกลับหัวลงนะกลับหัวลง นะเพราะนั้นลักษณะนี้นะครับนะก็คือ มันสามารถแก้ไขกลับไปมาได้นะผมจะกดปุ่มเลื่อนกลับมาครับนะตอนนี้ on อยู่ครับไปที่ off นะครับนะ ภาพตั้งขึ้นนะ เพราะนั้นพี่น้องเพื่อนช่างทั่วประเทศครับนะ ถ้าปิดงานก็ไม่ได้ยากครับแต่เพียงแต่มีข้อมูลนะมีการสื่อสารนะบอร์ดรุ่นนี้เป็น one board นะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับนะขอบคุณมากนะสวัสดีครับ